วันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ผมจะมาแนะนำเทคนิคการ ชำกิ่งตุ้มตอนฝรั่งหงเป่าสือนะครับว่า ชำยังไงให้รอด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ไม่ให้ตายเยอะนะครับ ก็เทคนิคที่ ผม นะครับ ได้ทดลองมาแล้วนะครับ ก็คือการ อบนะครับ อบในถุงอบเนี่ยจะทำให้เปอร์เซ็นต์การรอดเยอะนะครับ โดยที่ผมได้ทำการ ตอนนะครับ ตอนฝรั่งหงเป่าสือนะครับ จาก สวนของผมเองนะครับเนี่ย ตอนแบบตุ้มตอนนะครับ ก็ใช้แบบการตอนแบบทอฟฟี่นะครับ ก็คือ แบบนี้นะครับ เวลาถอดมันจะถอดออกง่ายนะครับ เวลาถอด ถอดถุงออกใส่ถุงชำเนี่ย มันจะทำให้ถอดออกง่ายนะครับ อันดับแรกก็คือ เมื่อเราตัดกิ่งตุ้มตอนมาจาก ต้นฝรั่งหงเป่าสือแล้วนะครับ ผมก็ ตัดกิ่งให้สั้นลงเหลือประมาณ สามสิบ เซนนะครับ สามสิบ เซนก็หนึ่งฟุตนะครับ เสร็จแล้วผมก็เอาใบออกนะครับ ใบออกนะครับ แล้วก็แกะออกนะครับ นี่แกะไอ แบบทอฟฟี่ออกมันจะแกะง่ายนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืมนะครับ เสร็จแล้วก็จะบรรจุลงถุงชำนะครับ บรรจุลงถุงชำนะครับ แล้วก็เอาเข้าถุงอบ นี่นะครับ เราก็ลง ถุงชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีไม้ไผ่หนึ่งอันปักไว้นะครับ แล้วก็ มีเคเบิลไทมัดนะครับ ให้แน่นนะครับ ให้ไม่ให้โยกอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าถุงอบกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เรา บรรจุลงถุงเพาะชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ รดน้ำให้เปียกนะครับ ให้ดินมัน อัดกันแน่นนะครับ ให้มันให้น้ำมันอัดดินเข้าไปให้มันแน่นนะครับ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้น้ำมันสะเด็ดแล้วก็ เราก็มาใส่ถุงอบแบบนี้นะครับ เป็นถุงพลาสติกใสนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า อีกกี่วันมันถึงจะแตกตาออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้จะทำการเปิดถุงนะครับ ถุงอบ กิ่ง ชำฝรั่งหงเป่าสือที่ตอนมาจากสวนลุงล้านนะครับ ก็เราชำลงถุงเพาะชำเนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันนี้วันที่ห้า ยี่สิบห้า สิงหานะครับ วันที่วันที่ห้ากันยาก็คือประมาณ สิบสาม วันแล้วนะครับ สิบสาม วันที่อยู่ในถุงอบก็ นี่นะครับ ฝรั่งหงเป่าสือก็ แตกตาอ่อนขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ อ่าเนี่ยก็คือสัญญาณชีพจรมาแล้วนะครับ พอแตกตาแบบนี้นะครับ ผมก็ เอาออกจากถุงอบนะครับ เอาออกจากถุงอบแล้วก็มาพักไว้ในที่ แดดลำไรนะครับ นี่นะครับ ก็ อันนี้คือวิธีการที่ผมใช้แล้วก็ ประสบความสำเร็จนะครับ ก็เลยเอามาแชร์เพื่อนๆว่า อนุบาล กิ่ง ตอนนะครับฝรั่งยังไงให้ให้รอดนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้รอดเยอะนะครับ ก็ดูยังไม่มีต้นไหนตายเลยนะครับก็มีแตก แตกยอดใหม่ออกมาทุกต้นนะครับแสดงว่ารากเดินดีนะครับแล้วก็ มียอดใหม่ออกมานะครับอันนี้ก็คือสิบสามวันนะครับสิบสามวันอัปเดตให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่มันสวยงามแล้วนะครับ หลังจากนำออกจากถุงอบหนึ่งอาทิตย์ก็จะ แตกยอดประมาณนี้นะครับ นี่ทั้ง แทบทุกตาเลยนะครับ ทุกทุกตาก็จะแตกแตกออกมานะครับนี่ สวยงามพระรามเจ็ดนะครับ ดูดูเนื้อในของมันนี่ แดงมากเลยนะครับ อืมอร่อยมากเลยครับ หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ รสชาติเป็นเอกลักษณ์ เดี๋ยวส่องดูความหวานนะครับ ได้สิบบิกกว่าๆนะครับ ขนาดหน้าฝนนะครับนี่นะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับ ได้ตั้งสิบปีกว่าๆนะครับ นี่แหละครับฝรั่งหงเป่าสือสวนลุงล้านนะครับ ลูกเบอเริ่มเบอเทิมเลยนะครับ ปลูกกินเองนะครับอร่อยนะครับ ฝรั่งที่อร่อยคือฝรั่งที่ปลูกเองนะครับ